ทนายความเรียกค่าว่าความเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดเงินที่ชนะคดีจะสามารถทำได้หรือไม่มีข้อห้ามอะไรหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawนะวันนี้ผมก็จะมาพูดให้ฟังถึงเรื่องหนึ่งที่ทั้งตัวทนายความเองหรือแม้ตัวลูกความที่จะมาว่าจ้างปรึกษาทนายความเนี่ยก็ยังมีข้อสงสัยสอบถามเข้ามาเยอะนะครับเวลาเราจะรับเป็นทนายว่าความให้กับคนสักคนหนึ่งเนี่ยหากเขาเสนอว่าทุนทรัพย์ในคดีเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งล้านบาทหากชนะคดีได้เงินมาเท่าไหร่แบ่งให้ทนายความ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบบเนี้ยทำได้ไหมหรือในกรณีที่เราเป็นฝ่ายจำเลยก็แล้วแต่อาจจะถูกฟ้องมาสิบล้านเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณสู้คดีนี้ยกฟ้องได้ผมไม่ต้องจ่ายคุณเอาไปหนึ่งล้านบาทไอ้ข้อตกลงแบบเนี้ยมันเป็นข้อตกลงที่สามารถใช้บังคับได้หรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยจะเอาเรื่องดังกล่าวมาเล่าให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจกันก่อนว่าธรรมดาแล้วนิติกรรมสัญญาระหว่างบุคคลเนี่ยมันก็ทำขึ้นกันได้โดยที่ไม่มีข้อห้ามอะไรหากเป็นนิติกรรมที่ไม่ขัดต่อกฎหมายไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีไม่เป็นการพ้นวิสัยเนี่ยนิติกรรมนั้นก็เป็นการใช้บังคับได้ความจริงข้อตกลงแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายมันก็น่าจะบังคับได้ใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยทนายความเนี่ยเป็นวิชาชีพที่มีกฎหมายควบคุมนะครับเป็นผู้มีความรู้ทางกฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยก็เลยควบคุมการกระทำบางอย่างในวิชาชีพทนายความซึ่งก็คือกฎหมายเดิมคือพรบทนายความพศสองสี่เจ็ดเจ็ดต่อมาก็มีพรบทนายความพศสองห้าศูนย์แปดขึ้นมานะครับเขาก็บอกว่าห้ามไม่ให้ทนายความเนี่ยเรียกเอาค่าทนายความที่เป็นส่วนแบ่งจากทรัพย์ในคดีจะไปตกลงกันว่าหากชนะคดีได้เท่าไหร่มาแบ่งกันเท่านี้ไม่ได้หากตกลงว่าทำให้ยึดทรัพย์บังคับคดีได้เงินมาเท่าไหร่แล้วคุณเอาไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็ไม่ได้กฎหมายเดิมเนี่ยพูดตามตรงว่าค่อนข้างโบราณแล้วก็ล้าหลังก็ไปคิดกันว่าหากทนายความทำอย่างนั้นเนี่ยก็จะทำให้ทนายความเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อจะชนะคดีเอาตัวเองเข้าไปเป็นตัวความซะเองทำให้เกิดการยุแยงตะแคงรั่วให้เป็นความกันทำไม่ชอบด้วยกฎหมายต่างๆเพื่อให้ตัวเองชนะคดีแต่ต่อมากฎหมายใหม่นะครับที่ใช้บังคับอยู่จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือพรบทนายความพศสองห้าสองแปดเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อห้ามแบบนั้นกันอีกแล้วนะครับข้อตกลงเรียกค่าว่าจ้างจากทรัพย์สินที่พิพาทกันเนี่ยไม่ถือว่าขัดต่อกฎหมายคือพรบทนายความพศสองห้าสองแปดรวมถึงไม่ผิดมารยาททนายความด้วยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่ากฎหมายเดิมยกเลิกไปแล้วศาลฎีกาเราเนี่ยก็ยังไปตีความอยู่ว่าหากไปเรียกเอาผลแพ้ชนะคดีเป็นการเดิมพันกันว่าหากไม่ชนะไม่คิดเงินหากชนะแล้วให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ชนะคดีศาลก็มองว่าเป็นลักษณะที่ทำให้ทนายความเข้าไปมีส่วนได้เสียเสียในทางทรัพย์สินโดยตรงแห่งคดีถือว่าเป็นสัญญาที่ฝ่าฝืนต่อจริยธรรมวิชาชีพของทนายความศาลฎีกาก็ไปตีความว่าเป็นข้อตกลงที่ใช้บังคับไม่ได้ตัวอย่างเช่นฎีกาที่ หนึ่งสองหกศูนย์ทับสองห้าสี่สาม ซึ่งเป็นฎีกาประชุมใหญ่ด้วยนะฎีกาที่ แปดหนึ่งศูนย์ทับสองห้าห้าสี่ ฎีกาที่ หกหนึ่งเก้าทับสองห้าสี่สี่ ฎีกาที่ หนึ่งห้าแปดสี่ทับสองห้าห้าห้า ศาลฎีกาก็ตีความมาอย่างยาวนานพอสมควรนะครับเป็นข้อตกลงที่ทนายความไม่สมควรทำนะขัดต่อจริยธรรมวิชาชีพทนายความเนี่ยนะครับซึ่งเป็นการตีความที่ค่อนข้างที่จะ โบราณนะครับแล้วก็ไม่ทันกับยุคสมัยรวมถึงไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงนะครับหลายๆประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็ให้ทนายความเรียกค่าทนายความเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เพราะว่าการทำงานของทนายความเนี่ยจะยังไงก็แล้วแต่นะคุณก็มีวิชาชีพมีกฎหมายควบคุมอยู่แล้วคุณจะไปทำผิดกฎหมายเพื่อให้คุณชนะคดีมันก็ไม่ได้อยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งการตกลงค่าว่าความเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็ทำให้ลูกความสบายใจว่าทนายความทำงานเต็มที่แน่นอนแล้วลูกความก็ไม่จำเป็นต้องไปจ่ายเงินค่าทนายความสูงเกินไปโดยที่ตัวเองยังไม่ได้รับผลสำเร็จของงานแต่ปรากฏว่าศาลไทยบอกว่าสมมุติว่าคดีนี้มีทุนทรัพย์พิพาทกันสิบล้านบาทหากทนายความเรียกค่าทนายความล้านสองล้านสามล้านบาทโดยที่ไม่มีข้อตกลงเรื่องผลแพ้ชนะไอ้ข้อตกลงแบบนี้ใช้บังคับได้แต่ถ้าทนายความบอกว่าผมคิดค่าทนายความแค่แสนเดียวแต่ถ้าเกิดชนะผมเอาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งล้านบาทแบบที่ศาลฎีกาบอกว่าทำไม่ได้ซึ่งมันความจริงแล้วมันเป็นข้อตกลงที่มันน่าจะเป็นธรรมกับตัวลูกความมากกว่านะครับแต่ก็มีฎีกาบางตัวถือว่าไม่เป็นโมฆะนะครับหากมีการกำหนดค่าทนายความแน่นอนจากทุนทรัพย์โดยที่ไม่ต้องเอาผลแพ้ชนะคดีมานะครับตัวอย่างเช่นทุนทรัพย์ล้านหนึ่งก็ตกลงกันเลยว่าค่าทนายความแสนหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนทรัพย์แบบนี้ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะคดีมันก็ใช้บังคับได้มีฎีกาเช่น สี่หนึ่งหกสี่ทับสองห้าสี่แปด ฎีกาที่ หนึ่งศูนย์หกห้าสี่ทับสองห้าห้า แล้วก็ฎีกาที่ ห้าสองสองเก้าทับสองห้าสี่สี่ นะแล้วก็มีบางแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่อาจจะถือว่าแหวกแนวคำพิพากษาศาลฎีกาประชุมใหญ่ให้ถือว่าคิดค่าทนายความเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เช่นฎีกาที่ สี่หนึ่งหกสี่ทับสองห้าสี่แปด แต่ส่วนใหญ่แล้วแนวฎีกาฉบับเดิมๆเลยเนี่ยเขาถือว่าการเรียกค่าความเป็นเปอร์เซ็นต์เมื่อชนะคดีเนี่ยไม่สามารถใช้บังคับได้แต่มันเป็นโชคดีของทั้งตัวทนายความแล้วก็ตัวความในปัจจุบันเนี่ยนะครับศาลฎีกามีคำพิพากษาใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือฎีกาที่ ห้าหนึ่งหกสองทับสองห้าหกสาม เนี่ยศาลฎีกาวินิจฉัยเลยว่าการคิดค่าทนายความโดยคิดในอัตราร้อยละของจำนวนทุนทรัพย์ที่สามารถบังคับคดีได้คือทุนทรัพย์ที่ชนะคดีเนี่ยไม่ขัดต่อพรบทนายความพศสองห้าสองแปดและข้อบังคับสภาทนายความว่าด้วยมารยาททนายความรวมถึงเป็นข้อตกลงที่ทนายความเนี่ยไม่สามารถไปกำหนดค่าเสียหายในคดีได้ตามอำเภอแก่ใจอยู่แล้วค่าเสียหายในคดีมันจะได้เท่าไหร่มันก็อยู่กับพื้นฐานข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริงในคดีนั้นๆแล้วศาลก็ให้เหตุผลที่สำคัญเลยนะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการแก้ไขประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งหมวดสี่เรื่องการดำเนินคดีแบบกลุ่มเนี่ยบัญญัติให้ทนายความฝ่ายโจทก์สามารถได้รับเงินรางวัลในอัตราที่ได้รับตามคำพิพากษาในทำนองคล้ายๆกับการคิดค่าว่าความเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตามมาตรา สองสองสองทับสามสิบเจ็ด ดังนั้นเนี่ยไอ้ค่าว่าจ้างทนายความโดยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดเงินที่จะบังคับคดีได้เนี่ยจึงเป็นข้อตกลงที่ไม่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งห้าศูนย์ สัญญาว่าจ้างแบบนี้จึงใช้บังคับได้ดังนั้นแล้วหากในปัจจุบันเนี่ยโดยแนวคำพิพากษาศาลฎีกาใหม่ล่าสุดเนี่ยนะครับในความเห็นของผมเองนะผมสรุปให้ว่าการที่ทนายความเนี่ยเรียกค่าว่าความเป็นเปอร์เซ็นต์จากยอดเงินที่จะได้รับตามคำพิพากษาหรือตามผลของคดีผมเห็นว่าเป็นข้อตกลงที่เป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายตราบใดที่ค่าว่าความนั้นเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานความเหมาะสมไม่ใช่ไปเรียกเขาครึ่งครึ่งเลยหรือสูงเกินสมควรนะอยู่ในยอด สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเป็นยอดที่ตามมาตรฐานทั่วโลกเขาใช้กันทนายความก็มีหน้าที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กรอบของกฎหมายอยู่แล้วมีมารยาททนายความมีกฎหมายทั้งกฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาควบคุมอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ข้อตกลงที่ให้ทนายความได้ค่าทนายความเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เป็นข้อตกลงที่สามารถใช้บังคับได้นะครับในปัจจุบันนี้นะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆแล้วก็ผู้สนใจทุกคนหากถูกใจก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่อง srisunglaw เพื่อติดตามสาระน่ารู้ดีๆเช่นนี้ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับ